คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กน้อยที่มีอายุต่ำกว่า 11+7 ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะแม่นางคนสวยกับไอ้พ่อหนุ่มฮอตครับ
กราบสวัสดีครับ อยู่กับผม FP1 หรือเจ้าชายยิ้มนั่นเอง เย้ เพลงโคตรมันอ่ะ มันจริงเพลงฟรีฟาย โยโย่ นะครับ เข้าสู่ในเกม หลังจากเราได้มันไปหนึ่งบทเพลง เดือดเดือด มา วันนี้เราอยู่ในโหมด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเค ต่อ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดธรรมดา มากับหมู่ 4v4 ซึ่งเป็นไผกับบลูแต่หมู่โดดแล้ว เราต้องโดดตามหมู่เฮ้ย ตอนนี้ต้องให้หมู่แบก กับเข่าทายนะ มาครับ เฟียวเลย เฟียวเลย ลงใส่วะ ขอเพิ่มแสงขึ้นนิดนึงนะ แป๊บหนึ่ง เพิ่มแสงทุกคลิปครับ <laughs> โอ้โห หมู่ลงไกลเกิน บ่มีตี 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 ปึ๊บปึ๊บ ไป ไป ขอฟาร์มถึงเด้อหมู่เด้อ ฟาร์มแลนขึ้นมาเด้ เอาของเบิด อู้หู ครึ่งหลอด บ่มีปืนนะ บ่มีปืนนะ ขอ อื้อหือ หมู่ยิงหยังวะ ตามมาไปแล้วครับ หมู่ได้จัดฉากเป็นหนึ่งดอก ซ้ำ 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 เอ้ย บอลมี อ้าว อิหยังนี่ อุ้ย ปิด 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 อื้อหือ เสียจังหวะไปนิดนึง มันหันลงเปิดใหม่ วะ แต่ว่า มันยิงใส่บ่เมื่อกี้ อู้ บ่น่าลงเปิดไมค์เลย บ่ฮู้จักจุดศัตรูเลยบัดนี้ ปึ๊บปึ๊บ อ้าว บ่มีเสียงเพลงล่ะ เงียบเกินอ่ะ มีแต่เสียงตีนกระโดด จึ๊งๆ นะ มันสิมีเสียงประกอบนำ คือจั่งเกม ROV นี่ได้การเลยเด้ เปลี่ยนปืนดีกว่าวะ นี่อ่ะ เอาไป นิดนึง เฮ้ย เป็นปืนหยังวะ บ่รู้ละ หาเลือด อุ้ย เวรกรรม เวรกรรม มา เนี่ย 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 เข้าหัวไป ซ้ำเลย ซ้ำเลย ซ้ำแล้วก็แล่น เสียวคือกันนะเว้ย มามั่วซั่ว มันเป็นลูกซองบ่วะ น่าจะแม่นนะ ถอยไปก่อน บ่มีเลือด บ่กล้าเข้า เก็บของนี่ บางเทื่อหมูมันแล่นมาหัวแตกตายอีกเด้นี่ ใจวะ มา กระเป๋านิด อย่าฟ้าวมาเด้อ อย่าฟ้าวมาเด้อ ฟ้าวมาเด้อ เก็บส่ำนี้ละ ไป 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 หาหมู่ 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 หมู่อยู่ไกลแท้วะ อื้อหือ คนละทีปเลยแต่ละคน เฮ้ย ไปเฮือนหลังขาวๆ นั่นดีกว่า บ่มีเกราะ บ่มีหยัง เฮาต้องหาเกราะก่อน เพิ่มพลังงาน เพิ่มความถึก ปึ๊บ อย่ามีคนก็พอนะอยู่นี่ เสียงอิหยังวะ เครื่องบินบ่ เป่าหูข้างซ้ายซะเหลือเกิน วิ ได้แล้ว วิ ปั๊มก่อนละ ปึ๊บ โอเค กล้าเล่นแล้วบัดนี้มา เฮ้ย ยังบ่กล้าเล่นพอปานใดก็ โอเค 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 ไอวอล โอเค ทีนี้ ก็ไป เก็บไป เก็บไป โอ้ หมู่อยู่คนละทีปคนละแดนกันเลย เฮาต้องแล่นไปหาพวกเขา แต่ขอฟาร์มนิด ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย ตายแล้ว มันมาซ้าย มันมาซ้าย โอ้ โอ้ มาซ้ายมาขวาวะ ตอนนี้เงียบ ยู แตก สวย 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 เป็นบอทหรือเปล่าบ่รู้นะ นี่ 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 ขอ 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 เดี๋ยว ลูกกระสุนเก็บมาหน่อยโพด ขึ้นไปพีกเลย ลุกน้ำลุยไฟเฮา หน่วยกล้าตาย ตอนนี้เหลือ 27 คน ซึ่งเป็นอะไรที่หลายแฮง <laughs> แล่นไปดื้อๆ ถืกยิงตายก็มีเด้นี่ เฮามายังวะ รู้สึกว่ายังบ่ทันมานะ หลงๆ ลืมๆ แล้วจังหวะนี้ เอาออก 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 บ่มีประโยชน์ เอาออก พอ เอาหลายๆ นี่ เก็บมาตั้งให้ รอให้คนยิง สนแต่ยาเลยจังหวะนี้ กระหายยา เอาออกนี่ เอามาเฮ็ดหยัง ปึ๊บ ได้แม็กว่ะ มา โอ้โห เฮ้ย เปลี่ยน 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 โอเค เฮ้ย มีคนมา มีคนมา ไสวะ เอ้ย บ่ตาย บ่ตาย ไปไสล่ะ ไสล่ะ ไสล่ะ ขึ้นบน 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 เปิด ไป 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 ไสล่ะ ไสล่ะ หาย เฮ้ย หมู่ดาว ว้าว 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 ตกใจเบิด เฮ้ย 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 อ้าว เปลี่ยนมั่วเบิด บัดเจริญ เดี๋ยวเด้อ เล่น AK บ่ เล่น AK บ่ถนัดวะ ไปต่อครับ หมู่ได้แล่นเข้ามาแล้ว ตอนนี้เหลือ 15 คน เฮาคิวไปได้สาม ถือว่าเยอะมากในเกมนี้ มาปึ๊บ กระเป๋าสอง โอเค ยา ยา ก็สอง โอเค โอเค ได้เลย กลับไปศพเมื่อกี้ก่อนครับ ไปเอาลูกกระสุน ลูกกระสุน หมู่ขี่รถขึ้นมาแล้ว เก็บ เก็บ อื้อหือ 200 200 เขาเอิ้น 200 ลูก เออ ก็โอเคอยู่ ลูกกระสุนดำ โอ้ โน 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 เนี่ย ลากเข้าหัว โอเค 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 ใจเย็นๆ มีไอวอลก็บ่ตั้ง ตั้งมาหาก็เสียเปล่า เสียถิ่มซื่อๆ เดี๋ยวเด้อ ถนัดปืนนี่วะ หัวแตกซะเนาะ ไป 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 ไปก่อน ไปก่อน มันมีคนหนึ่งอยู่ อันเด อันเด อื้อหือ ดาวไปเลย ดาวไปเลย ไสวะ มีเก็บเสียงอยู่นี่ว่าเฮา แต่บ่เห็นมันน่ะ มันอยู่เทิงเฮือนหรือเปล่า ไสบ่ฮู้ แต่จะถอยหลังไปก่อนนะ ขอแอบอยู่ ลงไปเบิ่งดิ บ่มี บ่มี มันอยู่ไสวะ อุ้ย มันโล่งเกินอ่ะ บ่ อุ้ย เวร กูอยู่เทิงเลยครับ โอ้ นี่เข้าหัวไป ซ้ำ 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 โอเค ตอนนี้เหลือเฮาผู้เดียวแล้ว เดี๋ยวเด้อ เมกซี หัวแตกซะเนาะ ถอยก่อน ถอยก่อน น่าจะ 4 ต่อ 1 นะบัดนี้ แต่ที่ใดก็เอาวะ น่าจะ โอ้ มันเด้ มันเด้ อู้ บ่ตาย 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 สติ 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 โอ้ย จบเลย บ้าเอ้ย เหลือ มันหลอยเฮา เอาใหม่ มา พากย์ของเขาก็ได้ ต่อเลยเฮา เล่นให้จบ วันนี้ว่าไง ชื่ออ่านไม่ออก น่าจะเป็นผู้หญิง วิ่งตุดุย ตุดุย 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 หาครับ บ่ได้ที่ 1 นะ เสียดายมากเลย เมื่อวิ่งผ่านกองศพไปแล้วหนึ่งดอก วิ่งผ่านต้นไม้ไปหนึ่งต้น ตอนนี้เขาได้วิ่งเข้าบ้าน อ้อมกำแพงไป เขาน่าจะโดดลงหรือไม่ มันวิ่งผ่านยาวๆ โห วิ่งไปอย่างเดียว ไม่รู้จุดมุ่งหมายเขายืนอยู่ไหน ตอนนี้เขาวิ่งออกวง ซึ่งเขาทำได้ยังไงไม่รู้ เขาวิ่งออกวงอย่างเดียว เขาได้วิ่งเข้าอุโมงค์ ตอนนี้เขากำลังเข้าอุโมงค์ เข้าอุโมงค์ไปแล้วหนึ่งดอก เขาได้มาซื้อปืน จิ๊กจ๊อก จึ๊กงัก จึ๊กงัก เขาได้ชุบเพื่อนขึ้นมา โอ้โห เพื่อนเขาเต็มเลย ผมไม่รู้ว่ามันชุบเพื่อนยังไง ผมเพิ่งรู้ ไอ้เวร ทิ้งปืนไปหมดเลย บัดสุดท้ายก็น่าจะตายครับ โอ้โห เขาชุบเพื่อนมาขึ้นมา เพราะว่าเขาจะเอา 3 รุม 1 บ่รอดแม่ นี่ถิ่มปืนเบิด เขาถือเขายิงตาย ไปดูเพื่อนเขาดีกว่า เก็บปืนมาแล้ว คนนี้ก็นั่งซอมเบิ่งอยู่เด้อ ปึ๊บ มีคนอยู่ในวงคนเดียว เอามาไง มาไง เรากลับไปดูเขาดีกว่า เขาวิ่งมาอย่างเดียว วิ่งมาหาเพื่อน คิวกินไก่ครับ ชื่อแม่งอย่างกวนตีนเลยสัตว์ <laughs> ขอโทษที่พูดหยาบ อยู่ไสวะหมอห่าน่ะ ยังอีกผู้เดียว เปิดฉากยิงกันแล้วหนึ่งดอก ใครยิงไม่รู้ ใครยิง น่าจะฝ่ายตรงข้ามยิง ซึ่งไม่เห็นเป้า ได้เห็นเป้าแล้ว อยู่ไหน วิ่งมาตรงนี้ เจ้าจะทำยังไง วิ่งหนี วิ่งหนี จะทำยังไง วิ่งหนีอย่างเดียว เขาไม่สวนเลยครับ น่าจะเป็นบอทนะครับตัวนี้ เฮ้ย บอททำไมโหดจัง เอาว่าไงว่าไงวิ่งตามตูดกันต้อยต้อยสามคนสามคนลุมหนึ่ง ว่าไงวิ่งแล้วถือกระบองมาว่าไงจังหวะนี้วิ่งเข้าอุโมงค์ลิกล็อกหลบล็อกหลบโอ้โหสามลุมหนึ่งว่าไงจังหวะนี้ตีบอทตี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 ก็จะตีตายไหมบอทก็วิ่งอย่างเดียวครับไอ้เหี้ยกูไม่สนโลกเลยครับบอทว่า กุลุบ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 โอ้โห จะตีไม่ตีจะตีไม่ตายจะตีให้ตาย จะตีตายไหมไม่มีใครตีสักคน ได้วางได้จับไอวอลมาวางต่อหน้าโอ้โหวางรัดเพื่อนครับ บอทก็น่าจะวิ่งไปตายวงนะครับจังหวะนี้มีใครจับปืนขึ้นมาไม่รู้ ว่าไงเขาจะยิงไหมเขาจะยิงไหมเขาได้เปลี่ยนมาเขาได้เปลี่ยนดาบมาเพื่อนตีล็อกตีไม่โดนครับ บอทก็วิ่งถือดาบ ถือไม้ขอเขาเรียกอะไรไม่รู้ วางรัดหน้าวางรัดหน้าวางรัดหน้า ไม่โดนสักดอกวางรัดหน้าอีกแล้ววางรัดหน้าอีกแล้ว สามลุมหนึ่งตีบอทไม่ตายไม่มีใครตีก็วิ่งตามตูดกันต้อยๆอย่างเดียวครับ ตีแม่ตีโอ้โหไม่ตีครับ หมวกสามนะบอทจังหวะนี้ หวดแล้วหวดแล้วหนึ่งดอก หวดหวดแม่หวดมันขามัน เฉยเฉยบอทได้เลงได้แต่เลงแล้วก็วิ่งหนีโอ้โห บอทตายวงแน่นอน ไป ไอชุดขาวว่าไงจังหวะนี้ กูไม่ตีกูไม่ตีชุดขาวว่าไปตายวงเลยกูจะดูมึงตายวง วิ่งไปไหนบอทวิ่งไปไหน บอทน่าจะวิ่งออกวงนะครับ หรือบอทวิ่งเข้าไปในวงครับ แล้วก็หันมาดูนิดๆแล้วก็วิ่งกลับมาให้คนตีครับแต่คนไม่ตีสักทีครับไม่รู้เขาทำอะไรครับ แล้วบอทก็ทำยึกยักยึกยักเย็ดเย้ยึกยักยึกยักมาตีกูเลยมาตีกูเลยบอทได้ยิงไปแล้วยิงใครไม่โดน หวดมาตรงนี้ลุมลุมได้ลุมครับ3 ต่อ 1ลุมหวดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ สุยสุยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้ทำให้ผมลายตามากเลยยิงปั๊มเลือดให้เพื่อน มือปึ๊บปึ๊บ แต่เก็บปืนวิ่งสวนไอชุดขาวฟันไปแล้ว ไอชุดขาวว่ากูหุนหวยแล้ววิ่งขึ้นมาเก็บปืน ไอผมขาวว่าไงกูจะยิงไม่ยิงกูจะยิงไม่ยิง หวดหวด ให้กูยิงยิง เขาจะจบเกมนะครับลูกนี้มึงโดนแน่นี่นี่50ไปหนึ่งดอก ไอ้จิ๊ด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  สุดท้ายบอทก็น่าจะตายวงแล้วเพราะไม่มีใครฆ่า bye bye ไอ้บอท โอ้โหเสียชีวิตลงไปแล้วครับ นี่เต้นเต้นกวนตีนหัวเราะด้วยโอ้โหจบเกมไปได้สวยมากฝ่ายตรงข้ามซึ่ง ทีมผมตายไปตั้งแต่ ทีมผมได้อันดับ3โอเค น่าจะใช่ นะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์นี่ได้อันดับ3เลยบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า